ฟังเสียงแค่ดังหาวดนตรีเก่าเฮาอีสาน มีกันมาแต่นมนานตั้งแต่โบราณพุ่นเป็นเจ้าบุญแผ่ร้อยเจ้าเอกลักษณ์อีสานห้องมูลมั่งเขาได้สืบต่อบัดนี้สิผ้าแม่ผ้าพอผ้าบุญพอลุงแม่ป่ามาฟังรองดอกโอลำ พี่น้องกำลังเข้าสู่ช่วงของรายการ แนวล่ารักษาและสืบสานมรดกอีสาน อาบัดนี้ศิลป์มาเชิญดวงวิญญาณของคุณพ่อแหลมมารับเอากองบุญ
โอ้ยมาหอดกันสิเส้นวิญญาณแล้วเนาะ
เว้าให้คนนี่บ่มีเว้าทั้งนี้
ไล่ลองไล่เงาเอ้า บ่อยากเสียเวลาใดเด้อสิให้ไปเป็นสุดสะแนนล่ำแค้นล่ำก่อนอายุโลมาเอาก่อนมาที่นี่เอา เสียล่ำครูพี่อุ๋งอิงแล้วมาที่นี่เอา
เอา บาดนีบักลาหมอลำน้อยน้องยูโรน้อยหมอยมัดจุกศิลป์
มันบ่ทันจะมี
อีก
14 15 ปีบ้านที่สิมีหมอยเลยนี่
มันมีเลย
มันบ่ดอคือเขาดิ
เอาบัดนี้
มาดีล่ำ
ยูโรน้อยแล้วบัดนี้ก็สิแหลมท่อน้อยหมอยงอก
เอาละ
โอ้ยนี่ก็ได้
มาเล่นตลกแท้กูซะ
หมอลำไฟไส้น้องยูโร
มาแล้วไฟนี่เลย
หมอลำอยู่นี่กับน้องอุ๋งอิง เอาจักเอาเพิ่นว่ากัน
โอ้ ย
โอ้ย
เอาเนี่ย โอ้ยบอกว่ามีเฉียวก็คือ
<laughs> มึงหูว่ามึงนี่ ศีลแปดเนี่ยมึงเนี่ย ศีลแปดก็ซ้ำนี่ศีล15ที่ซ้ำไหน
สวัสดีค่ะ เอาคือเห็นอยู่บ้านเฮาคน
โอ้ละนอ
น้อยๆมาเสียงใหญ่แต่
มันใหญ่น้ำเสียงเหรอ
ใหญ่ๆกูนี่เห็นยังไง
เอาแล้วจังว่าสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง
ตานั่ง
แล้วว่าพุทธผู้ข้าบูชาธรรมผู้ข้าบูชาสังฆผู้ข้าบูชา
สูทะ
คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งคุณศีลคุณทานอยู่ในวัดในวา จงมาปกมาบังจงมากัง จงมา เลียม หมอลำ ไว้
สอยสอยพี่น้องฟังสอยไฟไหนหมอยดังจวด
ซอยซอยตั้งแต่น้อยๆหมอยเพิ่น แต่น้อยๆหมอยบ่ทันมีใหญ่ขึ้นมา
ไงขึ้นมาเป็นหยัง
ไอ้สิซอยปอบมึง ป้าทุกมุ่นแต่
เลยสิหลงก่อนลำเลยดิ
โอละนอ
มวน
นวลนวล
เอิ้นหาคนร้อยห
เอาละว่าจังสันละคุณแม่ละว่าสาธุเด้อข้าขอย่อมือไหวเนื้อหัวทุนขีนพ่อใหญ่สองมือยกใส่เก่าวางไว้ระวังเสียนคุณพ่อแม่อยู่ลอมเก่ากำมอมเนื้อหัวคุณเดือพ่อคุณพระนางธรณีอะไรคุณศีลคุณท่านในลังมาโอมเต่าผู้ขาลำลือเว้า ลือเดาเดียวได้ไกลแม่นสาธุเด้อคุณของพระญาแท้ ญาแต่ละบุพนำสันฟ้าลิงหน้าเบิ่งเอากับทั้งคุณพระเจ้า พระเจ้าคุณพ่อแม่ทั้งสองให้มาก้องหัวใจเรือนไหลคือน้ำยังมาก็ทำเขากี เขาเกก่อนดีเรียนข้าจะลาดว่าผู้สิกันสู่บอนไปอยู่โลกผมบนน้อยผู้น้อยสิขอต่อยมันดีเด้อยาแม่ให้ละมันใส่คือเพชรซองเสียงละเพียงฟ้าลำละให้ดีคนนาปัญญาไว้ใส่ซองให้ละผู้ฟังได้ยอมได้ยองให้ลำเลี้ยวให้มวนดีเสียงสากสิทุกที่ ทุกที่ผู้กระมอมจอมปัวยามีกว่าคนใดเรื่องลำวันนี้เสียงละให้ดีลำแก่ยังลำแก่ผู้เขียนก่อนสอนว่าให้เจ้าศาสตร์และเกี่ยวว่ามีเอทอทำไปเรียนมาจบบนน้อยบนน้อยอาจารย์ไปมีเดียนเด้อยาแม่ลำละบ่ดีละบ่ละศิลาแม่จังใดก็ลงผ่านสาธุเด้อคุณอาจารย์ผู้เขียนเต็มผู้เขียนแต่ว่าแนมน้ำคุณบอลคุณละอาจารย์ชัยวุฒิ ชัยวุฒิได้มาปลูกเกียรติเขาว่ายังบ่อยมวนดีว่ายังบ่อยมวนดีพอย
สอยสอยพี่น้องฟังสอยเอาที่ตายไปใบของผัวมันเป็นหม่ำจำลูกจำมันที่สวยไปโรงเรียน
สอยสอยเท่าที่ตายตาย
เอาละครับเนี่ยแม่เพื่อนว่าการล้ำนี่มีถึงดีถึงสวมันหลุดเป็นอิลีปุนเขาใส่กัน เพราะฉะนั้นจังขอโทษขออภัย บางที่ผมลำไว้บ่ถูกใจลุงป้า บางที่ผมลำซาบ่ทันใจคนนุ่มกะยาเป่าดาคอยใจหน่อยง่ายลายสิคอยหยาคอยยายถ้าฟังก่อนดนดนละบ่ดีส่งวันบ่ดีจะเมื่อบานมาลำลุงท่านเมียนอนกะบ่ว่าพันอยากด่าเมื่อเศร้าลงหันจังด่ามันบักพี่ปอบมึงเอ้ยบักยูโรนี่จังบักพากันดาโลกยังนี้ขอเด้อแม่ขอละเวลาลำยาดาเด้ออดไว้คือจังโบราณบ่ได้ยินตัวเพิ่นว่าอดซาซาจะได้พระอาเล่มงามอดซาซาจะได้พระอาเล่มงามจังละว่าอดอดไว้อดไปจนจะสิขาดอดไปยันจังสิได้ว่าทองคำลำมือนี่ดีซอยอดเอาเธอเด้อแม่เธอว่าเป็นงานเฮาหักกันด้วยดำให้มันงามงามไว้แต่เฮาน้องพี่ลำบ่ดีเดือนดีกะยาเปล่านับก็สิมาแก่กะลังสิมาแก่กะลังห้อย
หมอลำใหม่พี่น้องหมอลำใหม่สุดๆน้องยูโร
สีหน้านวลคนอ้วนหีใหญ่
โอ้ย คนเหมือนมันไม่สิมีหีเดี๋ยวนี้
สนุกแต่สิสนุกแต่สิเส้นเสือเลยสิตุ๊ดตุ๊ดเลยเลยมาฟังน้องอุ๋งอิงลูกสาวข่อยประเทศนี้วันนึงฟังลูกชาย
โอ้ โอ้ย
แต่ว่าออกตัว
อีมาแลแปะแสอีมาแลแปะแส
ที่หาจอปากเอ้ยมันมา
ลูกสาวคอยยังจื้อก่อนรับอะไรอันนี้คุ้มให้ล้ำซื้อได้นี่
เอามาลูก
เออจักสิได้สองคำหรือสามคำจักสิได้เป็นก่อน
เอาเกิดเป็นลูกแม่เวอร์แล้วมันไม่ยากหรอก
มันบ่ยากจะไปใส่
มันบูไปได้อยู่หรอก
เดี๋ยวนะอีเว้ย มันมีคนดูของเขาอยู่บ่
เอาแม่มึงพาออกข้างหลังที
อ่ะ
เรียนบ่
มาฟังอุ๋งอิ๋งรับปฏินี่พี่น้องเทื่อแรกนี่เทื่อแรกนี่บัดนี้เอา
โอ้ หาคู่ได้แล้วบัน หาคู่ได้แล้ว
โอละนอ
เอาโยโรฟอนใส่เอ่ยน้ำมาที่นี่ลูก
เอาแล้วจังว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง
ขอไม่พอเขาคอยว่าเพิ่งลูกฟอนใส่กัน
พระพุทธอยู่หลังพระธรรมอยู่หน้าผู้ขาอยู่กลางพระบางอยู่เก่าคุณพระอาจารย์เจ้าให้มาอยู่หัวใจ เอาแล้วจังว่าสาธุสาธุ
อะไรล่ะบ่มีผู้ใดได้ยินดอก
ซ้ำนี่กับมวนแล้ว
แม่น
อีเวอร์ว่าบูไปโหลดมาเลย
ก่อนรับเฮีย เอาเลย
ขออนุญาตนะคะเด้อวันนี้
เพิ่นว่าของเก่าบ่เหล่ามาเริ่ม
ผู้ใหญ่จ้างสิ
ให้รับสู้พี่น้องฟัง
ฟังมาเด้อ
ละแม่นว่าเด้อชายละแม่นว่าเด้อชายสาธุเด้อข้าสิย่อมือไหว้คุณครูทุกอย่างคุณอาจารย์ข้าสิยกใส่เก่าถวายไว้ใส่หัว นามวรัตนาพรได้มาลำในงานค่ำคืนวันนี้คุณผู้เข้ากันเอาทุกทีธรณีหนักน้ำให้ไต่ใส่กันคุณทุกท่านให้มาซอยมาช่วยมาดูมาลำซอยลำหรือก่อนก่อนลำใดอย่าลงไปทางอื่นก่อนลำใดอย่าลงไปทางอื่นลำเมื่อคืนสอดแจงอย่ามีลาท่าถอยท่าถอยอย่ามีลาท่าถอย เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟ
มา
โยกพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วจะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกก็พาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปนั่งพี่บ่ละน้องไปนั่งพี่บ่ละน้องสิบ่ให้เศร้ามองพี่สิพาไปเที่ยวพักน้องคนเดียวพาอยู่ใส่ก็ได้ในใจอายแม่นนะนะนานนในละนในละนา นานาละนวลในละนาพี่ขอสัญญาหักจริงแท้พี่ขอสัญญาหักจริงแท้หักจริง แท้ ถือว่า
มา
ขอบพระคุณค่ะ
อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเดี๋ยวเนี่ยมีรุ่นพี่นี่รุ่นพี่นี่อยู่ดีผู้หนึ่งมาพร้อมแปมมาลูกมาสอนน้องไปบาทด้วยละ
โอ้
โอ้
นี่
มีรุ่นพี่อีก
มีรุ่นพี่อีก
ใช่
นี่มาพร้อมแปมลูกมานี่
โอ้
เออ
อันสิให้หนูสอนน้องหรือสิให้น้องสอนหนูค่ะ
ขอเสียงปรบมือปอมแปมด้วย
มาสอนน้องอนุลามา
อุปัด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 
นี่ยูโรฟังอุ๋งอิ๋งฟังเดี๋ยวนี้กำลังเป็นเพาะบ่มต้นกล้าอยู่
เออ
อันนี้ขึ้นมาเป็นพ่อจะน้อยหรอพ่อถ่วมหลังนกเขา
พ่อ
ตอนนี้เป็นก้าค่ะก้าบ้างค่ะพี่น้องค่ะ
เป็นกาบัง
ไอ้ชื่ออย่างก่อน
ปอมแปมปอมแปม
ของแปง
ตัวนี้มันพ่อบอกนอแล้ว
ฮะ
รออย่างรออย่างรอดี
เอานอกล้า
เออ
สวัสดีพ่อแม่สุขุสุขคนค่ะปอมแปมเพชรบ้านแพงพี่น้องค่ะแม่ลุง
อืม
มาพี่แม่
เอายังเอินเมียมานั่นอีกอยุติ
เอาแม่มานั่งค่ะมื้อนี้เอาแม่มานั่ง
เอานี่มันต้องให้แม่คู่มาพร้อมมาแม่ลุงมา
ต้นหาพี่เรียก
นี่
ป้า
พี่น้องคะหมอลำพวกหนู ว่าเจียวกระสอบมานั่งอยู่ค่ะมาขอเขาซะเด้
ป้า อุ้ยแขกอันตัดแขก
หลายผู้หลายคนบ่รู้ว่าแม่ลุงเป็นหมอลำก่อนนี่
เออ
มื้อนี้สิมาพาลูกพาหลานลำให้เบิ่ง